หล่อจัดประหลัดบอกครับประหลัดลาออกยังบอกว่าจัด kobelco sk ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดแต่งหล่อพี่น้อง เฉพาะหลอดไฟในรอบคันประมาณสี่สิบดวงครับ เออ จัดบอลลอขั้นเทพครับนะเอา ท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาไปทำนะครับนี่ ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด kobelco หจกพงศกร ขนส่งพี่น้องโอ้แพ็คคู่เลยนะนี่ หล่อจริงครับ หล่อแพ็คคู่เลย อ่าโอ้เทรลเลอร์ก็หล่อ นี่เป็น kobelco ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ดูแลโดยอาริยะ อิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ เออ ปะแป้ง อาบน้ำปะแป้ง ช่วง อ่าหน้าฝนครับนะว่างก็จัดให้นะ โอ้ นี่รถ หกพัน เจ็ดพัน ชั่วโมงยังหล่อเฟี้ยวเลย สุดยอดครับ มีความรับผิดชอบสูงเลย ก็เอาให้พี่น้องได้ชมกันนะ หล่อๆอาริยะจัดให้ครับนะ แต่งรอแต่งรอ สำหรับ kobelco เสียโดมโซนประโคนชัยครับ อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ